สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมากไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอปั๊มมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ
โอเคไปแล้ว ไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องมัดเชือกสองอันสองอันข้างล่างเนี่ย ฝั่งทางเราอ่ะต้องมัดเชือกสองเส้นป้องกันไว้นะผมกันเชือกขาด ส่วนข้างหน้ามัดแค่เส้นเดียวพอแค่มันแค่มัดให้มันยึดเฉยๆนะครับผม อ่า พี่น้องพอดีว่าได้แผงโซลาร์เซลล์มาแล้วมันมีปัญหาเนาะ อ่า คลิปนี้จะมาบอกในเรื่องของร่วมศึกษาไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนื่องจากว่ามันเจอปัญหาเรื่อง อ่านี่ แผงโซลาร์เซลล์เป็นอย่างนี้นะครับผม ซื้อใน Lazada Shopee นะ มันจะมีอยู่บริษัทบริษัทหนึ่งแหละ ถ้าพูดง่ายๆก็คือบริษัทอยู่แถวสายไหม นะครับผมตรงข้ามกับร้านล้อแม็กแล้วกันเนาะซึ่งซึ่งอ่าเขารับประกันแผงแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย สิบปี อ่าสิบปีหรือห้าปีนี่แหละนะเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าห้าปีแล้วเปลี่ยนมาเป็นสิบปีรับประกันมอเตอร์หก หกเดือนนะครับผมอืม ทีนี้ผมจะบอกว่าการรับประกันเนี่ยมัน อันนี้ที่พูดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะอ่าแผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เดียว แต่ผมพูดหมายถึงว่าทุกๆแบรนด์ทุกๆยี่ห้อนะ คือนี้ไม่ได้มาโจมตีเนาะ คือจะบอกว่าการรับประกันอะไรพวกนี้มัน มันทำให้ให้ลูกค้าเชื่อถืออยากซื้อ แต่ในเรื่องของการบริการหลังการขายนี่เป็นสิ่งสำคัญเลย มันเป็นสิ่งสำคัญเลยนะกับกับการบริการลูกค้าหลังการขายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และทีนี้ Lazada Shopee เนี่ยเขาพูดออกตัวออกเลยเลยแล้วกันเลยแล้วกันเนาะ คือเวลาเรารีวิวสินค้าน่ะ อย่าเพิ่งไปรีวิวก่อนว่าเอ้ยสินค้าดีไม่ดีนะ ลองใช้จนมันเกิดปัญหาก่อนแล้วค่อยมาบอกว่าเออมันดีหรือไม่ดี เพราะเราอะไรเราจะดูจะดูจากอ่าการคะแนนการรีวิวอย่างผมเนี่ยผมก็ดูคะแนนจากการรีวิว ซึ่งพอเรารีวิวไปแล้วน่ะ มันจะให้แก้ไขได้แค่ครั้งเดียว ครั้งที่สองไม่ได้แล้วนะครับผม ผมบอกไว้เลยถ้าผมรีวิวรอบที่สองไป คอมเมนต์ไปรอบที่สองนะ จะไม่มีใครอยากซื้อเลย ราคาหนึ่งหมื่นสามพันบาทสามพันกว่าบาทด้วยซ้ำค่าส่ง ของอยู่กรุงเทพ ผมสั่งมาที่ศรีสะเกษ ซื้อมาครั้งแรกใช้ได้ไม่ถึงสองเดือน มอเตอร์ตาย ตอนแรกส่งมอเตอร์ไป บริษัทบอกว่ามันใช้ได้ผลเอ่อมันไม่มีปัญหาอะไร ส่งกลับคืนมา พอมาใส่อีกตาก็ใช้ไม่ได้เลย ทีนี้เปลี่ยนผมไม่ได้เป็นช่างเนาะเนี่ยเดี๋ยวแล้วทีนี้เปลี่ยนนี้มาให้ผม ก็ไม่ได้ตายนะผม อ่า พอใช้ได้ทีนี้ผมก็ส่งไปรอบที่สองส่งมอเตอร์ไปเลยยกชุดไป ทั้งอันเนี้ยทั้งกล่องกล่องตัวเนี้ย ส่งไปให้ นะครับผม อันนี้รอยตัดออกเพราะว่ามันแกะออกไม่ได้นะ ประมาณนั้น เนี่ยสองกล่องเนี้ย ทีนี้มัน ส่งให้ผมยกเซตผมก็มามาใช้งานใช้ได้ไม่ถึงสองเดือนเลย ตายอีกสรุปแล้วรวมเกือบสี่เดือน ตาย สาเหตุหลักก็คือถ้าไม่ใช่น้ำเข้ามอเตอร์นะครับผมสาเหตุหลัก ก็เป็นเพราะว่าน้ำเข้ากล่อง น้ำเข้ากล่องได้ เนี่ยผมเอาซิลิโคนมาอุดอุดรูนะเนี่ย ปัญหาคือว่าน้ำเข้าไปแล้วช็อต อันนี้ก็ตัด ทีนี้เราสามารถต่อต่อตรงได้ไหมต่อตรงได้ต่อตรงก็หมุนได้เลยนะผมลองแล้ว ลองแล้วนะต่อตรงอ่ะทีนี้ผมมาใช้วิธีของการ อ่าต้องบอกว่าช่างอ่ะช่างเขาเข้าใจเนาะเข้าใจเรา เนื่องจากว่า เราได้คุยกับช่างเราเราคุยในฐานะแบบเป็นพี่น้องกัน อันนี้ผมก็ใส่ ใส่ใหม่ ถ้าดันขึ้นก็ติดเลยสมมติว่าตอนแรกผมว่าผมว่าจะต่อตรงนะว่าจะไม่ซื้อนี่พอดีมันเป็น อ่า ถ้าว่าแบบไม่ต่อตรงมันก็จะอย่างมันมันมีปัญหามันก็จะตัดเนาะ เราสามารถต่อตรงด้วยสายสีแดงกับสายสีแดงชนกันอันนี้บอกไว้ไม่ได้ทำให้ดูเนาะเพราะว่าผมติดติดตั้งไปแล้ว ไม่มีคนถือกล้องเสร็จแล้วสีดำกับสีดำ ชนกัน ห้ามเอาสีดำกับสีแดงมาชนกันนะเออสีใครสีมันอ่ะจะมีสีให้นะผมแต่ละสีแต่ละสีมาชนกันเอาเทปเทปเทปพันอันนั้นต่อตรงได้เลยต่อตรงก็ได้แต่นี่ผมไม่ได้ต่อตรงนะทำแบบนี้นะถ้าเปิดปั๊บก็หมุนเลยเห็นไหมเปิดปั๊บก็หมุนเลย อ่ะ อ่านะหมุนเลยนะครับผมอ่าปิดไว้ก่อน ทีนี้ผมใช้วิธีแบบนี้เอา ดูตามผมนะข้างล่าง จะเจอปัญหาเวลาโซ่ตกถ้าตกตกน้ำซื้อใหม่ต่อไม่ได้ ผมเลยเอาตะแกรงแบบนี้มาลองสองชั้น เสร็จแล้วผมก็เอาอ่าเอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาลอง ตรงนี้มาลองตรงนี้กันน้ำ น้ำเวลามันมันตีมันบางทีมันตีแรงเวลามันตีมันตีแรงตุบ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 มันตีแรงผมก็เลยเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาใส่ข้างล่างใส่ข้างล่างแล้วมันจะมีน็อตก็คือใช้รูเดียวกันกับน็อตตัวนี้ เวลาประกอบประกอบกล่องให้ตรงกับโซ่เพราะเวลาเราอัดจาระบีเราจะได้อัดอัดที่จาระบีได้ง่ายแต่ผมใช้จาระบีแบบเป็นที่ฉีดเอาที่พ่นเอา อ่าเดี๋ยวให้ดูเนาะ ผมใช้ตัวนี้ครับผมเวลาฉีดฉีดอย่างนี้เลย ฉีดแล้วก็หมุนฉีดแล้วก็หมุนฉีดแล้วก็หมุนนะครับผมฉีดตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยเนาะประมาณนั้นอ่าอ่าสิบห้าวันมาดูทีนึงเนาะถ้าหน้าร้อนจะจัดสิบห้าวันนะต้องอัดจาระบีสิบห้าวันถ้าว่าหน้าฝนก็สักเอ่อเดือนหนึ่งประมาณนี้เนาะเอ่อการดูแลการใช้ทนไม่ทนอยู่ที่เราดูแลหนึ่งคือสำคัญมอเตอร์ สำคัญคือมอเตอร์แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้ารับประกันสิบปีนี่บอกไว้เลยว่าไม่ได้เป็นปัญหาหรอกคือมันเป็นที่มอเตอร์เนี่ยมอเตอร์เนี่ยรอบที่สามนะ อืม ประมาณนั้น อืม รอบที่สองเขาเอาเขาเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนให้ครั้งหนึ่งแต่ที่หมายถึงรอบสองรอบสามคือส่งบริษัทส่งไปส่งมาส่งไปส่งมานะครับผมประมาณนั้น เออนะครับผม ทีนี้ก็เลยมาป้องกันไม่ให้น้ำกระเด็น เพราะว่าบางช่างบางช่างบางคนเขาบอกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถูกสุด รุ่นถูกสุดเขาคือหมื่นสามมันจะมีปัญหา อ่า รุ่นที่ว่าแพงสุดคือเขาจะเอากล่องไฟ กล่องอ่ากล่องอ่ามอเตอร์พูดผิดเขาเอามอเตอร์ไม่ใช่อยู่ตรงกลางนะเขาเอามอเตอร์มาวางไว้ที่ทุ่นเลย มาวางไว้ที่ทุ่น มันจะมีอ่ารุ่นที่แพงมันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าทุ่นสามอัน อันนี้ทุ่นแค่สองอันหนึ่งกับสองอันนั้นจะเป็นทุ่นสามอันเขาก็จะวางปุ๊บแล้วก็จะเอามอเตอร์วางข้างบนเลย มันไม่เคยเปิดปัญหา ไม่เคยเกิดปัญหาลูกค้าไม่เจอไม่อะไร แต่ทีนี้พอเจอรุ่นที่ถูกปั๊บเนี่ย มีปัญหา ซึ่งมามีปัญหาตอนที่เปลี่ยนโครงสร้าง เมื่อก่อนโครงสร้างของเขาอะสูงกว่านี้ ไม่เจอปัญหา พอจะเปลี่ยนโครงสร้างให้มันต่ำลง ทีนี้มอเตอร์มันก็อยู่ใกล้น้ำมอเตอร์มันสำหรับออกแบบใช้บนบกเนาะแล้วมาดัดแปลงใช้ในน้ำทีนี้นะ เคยมีบางโครงการที่จะซื้อแบบไปวัดบำบัดน้ำที่วัดเนาะแต่มันต้องมีคนดูแล ผมก็เลยบอกอืมไม่เอาดีกว่า เอาเป็นระบบไฟฟ้าจะดีที่สุด แต่ถ้าแบบนี้ดีก็ดี ถ้าคนเป็นช่างดีสำหรับคนที่เป็นช่าง ไม่ได้ดีสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นช่าง ว่าอย่างนี้ ทีนี้ก็เลย อ่าปัญหาก็คือ อาจจะระเบียงแล้วเรียบร้อย อันนี้เอาลองลองน้ำนะกั้นกั้นน้ำกระเด็นนะน้ำข้างล่างเนี่ยมันจะไม่มีรู ตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายรูระบาย ตรงนี้ก็จะสามารถปิดได้ก็ปิดก็ได้นะสติ๊กเกอร์ปิด แต่ผมจะใช้ฟิลฟิวเจอร์บอร์ดปิดซ้ายปิดขวาเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะอันนี้คือปิดไปแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเดินให้ดู ปิดอย่างนี้นะครับผมอ่าปิดอย่างนี้ไปเลยนะครับ โอเค ปิดไปเลยนะครับผมนี่อืมนะครับ เดี๋ยวอ่า สรุปแล้วก็มาไว้ที่เดิมไว้ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าเรามีฟิวเจอร์บอร์ดกั้นแผ่นแรก อันนี้แผ่นที่สองนะครับผมนี่กั้นเนาะกั้นอีกรอบหนึ่งนะครับผมไม่น่าจะโดนน้ำแล้วแหละนะครับผมเพราะว่ากั้นกั้นกั้นสองรอบเนาะสองชั้นเดี๋ยวจะเอาฟิวฟิวเจอร์บอร์ดมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันคือว่าจะกั้นสี่ด้านเนี่ยไหมเดี๋ยวผมกั้น โอเคนะครับผมแผงโซลาร์เซลล์นี่ใช้วิธีทำวิธีแบบผมเลย ปิดซ้าย ปิดทั้งสี่ด้าน อันนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะปิดนะ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ก่อน <laughs> เปิดสวิตช์ก่อนแล้วค่อยปิด เอาต้องทำตอนค่ำๆนะครับผม หรือว่าถ้าตอนแดดๆตอนนี้ก็คือต้องหาที่มาปิดแผงโซลาร์เซลล์ไม่ให้มันหมุนเนาะนี่ ส่วนตรงนี้ผมก็จะปิดอย่างนี้เลยนะครับผมเพื่อเพราะถ้าน้ำมันตีขึ้นมันก็ตีขึ้นพอตีขึ้นปั๊บมันจะมาลงตรงนี้ ลงตรงนี้มันก็จะโดนแผงแผงแผงวงจร ซึ่งกล่องอันนี้แหละมันจะโดน แต่ทีนี้ผมทำแบบเป็น ลักษณะแบบเป็นอย่างนี้แล้วมันก็คงจะปลอดภัยแล้วแหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะดูวิธีการผมจะดันขึ้นเดี๋ยวเราจะปิดแผงโซลาร์เซลล์กันโอเคเราเปิดสวิตช์แล้วนะถ้ามีปัญหามันจะตัดปุ๊บใช่ไหมนี้เราเปิดละอ่ะเปิดแล้วอันนี้ก็ดันปิดเลย ปิดกล่องปิดน้ำให้เรียบร้อยโอเค โอเคนะครับผมปิดแล้วเรียบร้อย แต่เครื่องไม่ทำงานเพราะว่าเราล่มปิด นะครับผม เดี๋ยวเราจะล็อกตรงนี้กันเลยคือปิดไปเลยแต่ทีนี้เราก็จะต้องตรงนี้จะต้องไปเอาเชือกมัด ฝั่งนี้ต้องเอาเชือกมัดเพราะว่าเราจะต้อง ทุกๆสิบอ่าสองอาทิตย์ผมจะมาอาจจะบีฉีดพ่นตรงนี้ ฉีดพ่นตรงนี้ฉีดแล้วก็หมุนฉีดแล้วก็หมุนคือหมุนใบปั่นให้มันโซ่ ให้มันเอ่อจาระบีให้มันทั่วถึงกันฉีดตรงนี้นะครับผมเนี่ย แล้วผมอัดไว้นะครับผมอ่ะเสร็จแล้วผมก็จะอัดตรงนี้ อัดซ้ายอัดขวานะเนี่ย ที่โฟกัสต้องอัดนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็ต้องอัดเนาะประมาณนั้นโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ยังไงฝากช่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมทำคลิปทำอาหารเจสัตว์เลี้ยงการท่องเที่ยวการเกษตรแล้วก็คลิปธรรมะแล้วก็คลิปบินโดรนแล้วก็อ่า รีวิวสินค้าเนาะที่ใช้จริงๆนะครับผมไม่ได้เมคไม่ได้อะไรทั้งนั้นไม่อวยใครทั้งนั้นถ้าดีก็คือว่าดีไม่ดีก็คือไม่ดีอ่ะอันนี้เรามามาแก้ไขปัญหาร่วมกันเนาะประมาณนั้น โอเค อ่าพี่น้อง ทีนี้เราปิดสวิตช์เอ่อปิดสวิตช์แล้วนะเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้ตอนแรกผมเปิดผมก็เอาแผงโซลาร์เซลล์มาตรงนี้เพราะว่าถ้าเปิดปั๊บเนี่ย แผงโซลาร์เซลล์จะไม่ไม่ได้ติดตอนแรกกะว่าตรงนี้จะปิดตายมันปิดไม่ได้เนาะเพราะมันเป็นปุ่มเปิดสวิตช์ทีนี้เราก็ปิดก่อน เราก็ทำแบบนี้ใช่ไหมครับผม ทำแบบเปิดเปิดได้เอาเนี้ยเหล็กนี้มาคล้องหรือพี่ๆทำอันนี้ก็คือเป็นแค่แค่ guideline นะผมบอกว่าผมไม่ใช่ช่างเนาะพี่น้องผมผมเป็นช่างพ่อกระเทินนะนี่เราก็ดันมาตรงนี้แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้อึ๊บเรียบร้อยแค่นี้ คิดว่าอยู่แล้วนะครับผม อ่าประมาณนี้เสร็จแล้วเวลาเราจะเปิด เราแค่นี้ออกปึ๊บ แล้วเราก็เปิดสวิตช์เลยพี่น้องเออโอเคอยู่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลงน้ำกันเลยนะครับ อ่าได้แล้วนะครับโอเคเปิดสวิตช์แล้วนะ เราจะดู ดูเชือกก่อน มันค่อนข้างจะโตตีโตตีนะ โอเคนะครับผม อึ๊บ โอเค อืม แล้วเราก็ปิดให้สนิท แล้วเราก็มาปิดตรงนี้
แต่มันแรง
เออ ต้องดันไปตรงน้ำไอ้ตรงแดดไอ้ตรงไม่ใช่แดด ไม่งั้นมอเตอร์มันจะแรง แล้วเราก็มาเกาะตรงนี้ก่อน โอเคเรียบร้อย โอเคมันต้องทำประมาณ สองสาม คนถึงจะดีนะครับผมเพราะว่าต้องระวังใบพัด อ่า เสร็จแล้วก็ให้คนดึงไปแล้วอ่าพี่ดึง ดึงช้าๆพี่ ให้พี่ไปดึงข้างหน้านะครับผม โอเคไปแล้วไปแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องมัดเชือกสองอันสองอันข้างล่างเนี่ย ฝั่งทางเราอ่ะต้องมัดเชือกสองเส้นป้องกันไว้นะผมกันเชือกขาดส่วนข้างหน้ามัดแค่เส้นเดียวพอแค่มันแค่มัดให้มันยึดเฉยๆนะครับผม โอเค นี่ประมาณนี้ อ่าดึงก่อนพอก่อน อ่าดึงอีกพี่ โอเคพอ อ่ะพี่มัดเลย โอเคนี่มันแดดมันมันหายแล้วนะ เรียบร้อยอึ๊บ มันจะมีเชือกสองเส้นผมป้องกันไว้เวลาเชือกขาดคือ ทำไมถึงต้องมีสองเส้นถ้าเชือกสองเส้นน่ะ ถ้าเชือกเส้นเดียวนะสมมติถ้าเชือกเส้นเดียวขาด เครื่องมันหมุนมันจะเดินหน้าอย่างเดียวมันเหมือนรถยนต์ที่เดินหน้าแล้วไม่ได้เบรกมันก็จะชนตึ้ง แต่ถ้าว่าเชือกเส้นแรกขาดปั๊บยังมีเชือกเส้นที่สองสำรองให้ก็ไม่ได้เกิดปัญหา สิ่งสำคัญการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์หรืออุปกรณ์ที่ใช้ต่างๆทุกครั้งต้องมีการมาตรวจเช็คซ่อมบำรุงแต่แผงโซลาร์เซลล์นี่ต้องมีการแบบ คือต้องดูแลหน่อยนะผมสองอาทิตย์ หน้าหน้าร้อนอาจจะระบีอาจจะระบีสองอาทิตย์ถ้าหน้าฝน หนึ่งเดือนอัดทีหนึ่งเนาะประมาณนั้นแต่ต้องสังเกตมาดูด้วยนะครับผมอ่านี่ก็เป็นการวิธีที่ป้องกันของผมอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือแดดมันบดแล้วมันก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าแดดแรงก็จะจาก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 กว่านี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาสิ่งที่ผมได้นำเสนอออกไปเป็นสิ่งสิ่งที่ผม ไม่ได้มีสปอนเซอร์ ใช้เอง รีวิวเองจบเองแล้วก็ มาแก้ไขเองแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าปัญหา ซื้อของจะประกันเยอะขนาดไหนก็ตามแต่สิ่งสำคัญคือการบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญ เนาะประมาณนั้น นะครับผมอันนี้ก็คือฝากถึง ต้องบอกว่าผู้บริหารละกัน มันไม่ได้เกิดกับลูกน้อง นะผมลูกน้องทำตาม ผู้บังคับบัญชาการนะ อ่าสิ่งไหนที่มันดีไม่ดีมันอยู่ที่ การจัดการการพูดคุยระหว่าง พนักงาน รองหัวหน้างาน หัวหน้างาน รองผู้จัดการ ผู้จัดการ ระดับ ซุประดับ ผู้ดูแลเขตเนาะ ซึ่งผมก็ผ่านงานมาเยอะเนาะ ผ่านงานมาเยอะแล้วก็หลายหลายหลายตำแหน่งนะ ระดับราชการก็เป็นมาละนะผมระดับอะไรก็ช่างๆมันเถอะเนาะ จะสูงส่งขนาดไหน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ คำนึงถึง ใจเขาใจเรา มาใส่ใจเขาใจเรา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทภายในสี่เดือนนี้ ได้อะไรกลับคืนมา เนี่ยครับผมเพิ่งจะได้ใช้เนี่ย สองเดือนตาย สองเดือนตาย พี่น้อง เนี่ยคือการป้องกันอย่างดีเดี๋ยว ก็ต้องมาดูแลรักษา อันนี้ก็คือใช้แบบ ไปก่อน อนาคตอาจจะแบบ ใช้แผ่นอลูมิเนียมหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมันจะไม่ได้คงทนมากเนาะ ประมาณนั้น แต่ว่าถ้ามันโดนน้ำแบบนี้น่าจะโอเคอยู่นะ น่าจะยังไม่ได้ผุง่ายเพราะมันโดนน้ำตลอดเนาะ ประมาณนั้น โอเค ลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยว ก็สวัสดีครับ
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ธรรมะนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมนั้นตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอกำลังนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอปั๊มมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ